สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกับหนูอีกเช่นเคยกับช่องสวัสดีไทยแลนด์ วันนี้หนูได้เมนูแกงหอยจุ๊บนะคะ ก็คือแกงหอยขมเนี่ยตัวใหญ่ๆเลยเห็นไหม ตัวใหญ่มาก แล้วก็ผักลวกที่เหลือๆนะคะ แล้วก็น้ำพริกปลาร้าต่อนนะคะ เป็นตัวเนาะ คนลาวเขาเรียกแจ่วปลาร้านะคะ กินเลยไม่พูดเยอะ ซื้อมานะ หนูไม่ได้ทำเองนะ 40 บาทเนี่ยถุงเนี่ย เยอะมาก ชิม แซ่บนัว แกงแบบลาวๆนะคะ ไม่ใช่แกงกะทินะคะ ขอโทษค่ะ เสียงดัง ตัวใหญ่มาก ใช้มือเลยเนาะ เห็นไหมคะ โอ้ แซ่บ <laughs> ขออภัยนะคะ ใช้มือเลย ทั้งมือทั้งช้อน เอาที่สะดวกนะคะ <laughs> ตัวใหญ่ หนูบอกพี่เขาว่า ตักตัวใหญ่ให้หนูหน่อย <laughs> เขาก็ตามใจเลย ตอนนี้ฝาไม่เปิด โอ้โห แซ่บมาก ปกติหนูจะไม่ชอบกินแกงหอยกับข้าวนะคะ ซื้อมาคือแบบเหมือนประมาณแบบว่าเป็นกับแกล้ม <laughs> ประมาณนั้นนะคะ จริงๆนะ ที่หนูไม่ได้ทำคลิป หนูก็กินกับเบียร์นั่นนี่นะคะ ไม่ชอบที่จะมากินแกงหอยกับข้าวนะคะ ถ้าเป็นพวกหอย หอยปังหอยนานะคะ มันก็แบบมาทำคลิปได้เนาะ กินแบบกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด แต่ถ้าเป็นแกงหอยจุ๊บแบบเนี้ย ส่วนมากหนูจะชอบกินเล่น ไม่ชอบกินกับข้าว น้ำแกงก็กินกับข้าว <laughs> ประมาณนั้นแหละ แซ่บมาก เห็นไหม ตัวใหญ่มากนะคะเนี่ย เบ้อเร่อเลย ไม่ได้เอาไม้มาจิ้ม ไส้ก็ไม่ออก เพราะก็ตัดก้นเล็กนะคะ ตัดก้นรูเล็ก น้ำแกงคือแบบแซ่บมาก <laughs> ร้านประจำนะคะ ร้านอาหารอีสานร้านประจำที่หนูไปซื้อน้ำพริก ซื้อผักลวก มีพวกปลาดุกต้มน้ำปลาด้วยนะคะ แต่หนูยังไม่เคยกินเลยเนาะเคยซื้อมากินครั้งหนึ่งนะคะ แต่ไม่เคยแบบมากินลงคลิปเลย สดชื่น <laughs> ได้กินน้ำปลาร้าสดชื่น แซ่บผักหนามลวกนะคะที่เหลือ แล้วก็ดอกหอมลวก แล้วก็มีบรอกโคลีด้วยที่เหลือ เอามากินให้หมด ถ้าไว้หลายวันก็จะเสียนะผักลวก แต่เนี่ยไม่เสียง่ายๆนะคะแช่เป็นเดือน2 เดือนก็ไม่เสียแช่ในตู้เย็นนะ ยิ่งถ้าแช่ในช่องฟิตกินได้แบบ <laughs> กี่ปีก็ไม่รู้ ดอกหอมนี่มันหวานมากเลยนะ หวานเจี๊ยบเหมือนน้ำตาลเลย แซ่บค่ะ อร่อย เอาใส่ดอกหอมกับใบชะพูนะคะ ยอดผักหนามปลาร้าแบบเป็นตัวเลยปลากระดี <laughs> จัดพาข้าวพาปลามากินด้วยกันนะคะ ทุกคนทุกท่าน ใครมีอะไรกินบ้างนะคะ ไม่ <coughs> เดี๋ยวใกล้ถึงเวลาลงถังขยะแล้วนะคะ ไม่ทำงาน หนูแปลกใจอากาศข้างนอก ตอนนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ มีฟ้าครึ้มนะ มีเมฆดำปี๋เลย ท้องฟ้าเป็นสีมืดเลยนะคะ ไม่ได้แบบดำเลยนะ แต่แบบครึ้มมาเหมือนฝนจะตกประมาณนั้นแหละ หนูจะรอดูว่าจะตกไหม แต่อากาศช่วงเนี้ยทุกวันที่พัทยาคืออากาศเย็นลงนะ 20 กว่าองศา 24 25 26 นะคะ ช่วงกลางวันก็ช่วงบ่ายๆก็จะประมาณ 30 แต่อากาศก็ยังเย็นอยู่ เพราะว่าช่วงเช้าอากาศก็เย็นนะ ช่วงบ่ายจะตกประมาณ 30 องศา แต่ก็ยังแบบมีความเย็นอยู่ ไม่ร้อนแบบจัดนะ ไม่เหมือนหน้าร้อนเนาะ กลางคืนมาเนี่ยลมเย็นเลย ตัวนี้ออกทั้งตัว ได้เยอะนะ 40 บาทเห็นไหม <laughs> เสียงหนูก็ไม่ดีนะ แพ้อากาศไม่ไหว ก็ออมก็แอมอยู่งั้นแหละ พอจะหาย เอ้า มาอีกละ ไม่หายสักทีนะ แซ่บ แซ่บมาก ตัวนี้ใหญ่มากค่ะทุกคนดู ใหญ่มาก แป๊บเดียว 10 นาทีไปแล้ว หอยมีแต่ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย เออ ขอโทษค่ะ ว้า อร่อย ตัวนี้ก็ใหญ่เห็นไหมคะ มันเพลินนะกินข้าวกับแกงหอย เมนูหอยหอย เห็นไหม ตัวเบ้อเร่อเลย ไม่รู้เขาไปเอามาจากไหนนะคะ น่าจะเป็นหอยเลี้ยงไหม หรือว่าอะไรยังไง เพราะว่าปกติหอยจุ๊บหนูก็ไม่เคยแบบเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้นะ ตัวใหญ่มากนะ โอเค ลากันไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปมันยาวเกินมันก็ <laughs> มันน่ารำคาญไง เดี๋ยวหนูจะกินหลังกล้อง กินต่อ ให้แซ่บเลย <laughs> เหมือนกับว่าเป็นแกงอ่อมหอยประมาณนั้นแหละนะคะ แต่ก็ไม่ได้ใส่ข้าวคั่วเนาะ แต่ก็รสชาติแบบลาวๆนะคะ แกงลาวหอยขม โอเค ลากันไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมตลอดมา สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพระอวยพรนะคะ ให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำๆรวยๆทุกคนนะคะ ทำกิจการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกวันทุกคืนทุกๆคนทุกท่านนะคะ ลากันไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ